สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับที่มาฟังคลิปนี้ วันนี้ครูพี่เอกฮวงจุ้ยชีวิต กฎแห่งธรรมชาติเนรมิตชีวิตที่ดี จะมาแบ่งปันปัญหาที่พบบ่อยมากเลยนะครับ ตอนนี้ในการให้คำปรึกษาด้านฮวงจุ้ย ปัญหาที่พบในยุคสมัยนี้คือปัญหาลูกไม่ค่อยเชื่อฟังผู้ใหญ่ ลูกไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ ลูกดื้อ พูดไม่ฟัง เอ่อ พอเป็นวัยรุ่นโตก็ชอบติดเพื่อน ชอบอยู่นอกบ้าน ไม่ชอบ อ่า มาอยู่บ้านกับพ่อแม่ ปัญหานี้นะมันเกิดจากปัญหาใหญ่เลยของยุคนี้เลยคือ การจัดห้องนอนที่นอนตามความสะดวก และก็เข้าใจผิดของผู้ใหญ่ในยุคนี้นะครับ ซึ่งถ้าเราย้อนไปในอดีตถ้าศึกษาประวัติศาสตร์เกี่ยวกับการอยู่การอาศัยของบ้านเรือนสมัยก่อน การอยู่การวางตำแหน่งห้องนอนนะครับ ผู้ใหญ่ลูกหลานในบ้านเนี่ยจะไม่เหมือนสมัยนี้เลยนะครับ แตกต่างกันโดยสิ้นเชิง มันเลยทำให้สมัยเนี้ยลูกหลานเลยดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่นะครับ แล้วก็มีความคิดของตัวเองสุดโต่ง แล้วก็ติดเพื่อน ติดสังคมภายนอกนะครับ เป็นปัญหาทุกข์ใจของพ่อแม่เยอะมาก วันนี้อาจารย์จะมาเคลียร์วิธีการแก้ไขปัญหานี้ ให้กับพ่อแม่และผู้ใหญ่ที่ปกครองลูกลำบากอยู่ตอนนี้นะครับ ปัญหาสำคัญของปัญหาของลูกที่ดื้อนะครับ ลูกที่ดื้อ ลูกไม่ค่อยเชื่อฟังพ่อแม่ ลูกปัญหาความทุกข์เกี่ยวกับพูดง่ายๆคือปัญหาที่พ่อแม่ทุกข์ใจเรื่องลูกเนี่ย มันเกิดจากปัญหาห้องนอนครับ ลองคิดตามนะครับ ปัจจุบันเนี่ยนะครับ ปัจจุบันเนี่ย บ้านส่วนใหญ่ บ้านส่วนใหญ่นะ สมมติอาจารย์ตีเป็นสี่เหลี่ยมแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นประตูบ้านแล้วกันนะครับ ประตูบ้าน อันนี้ประตูหลังบ้านแล้วกันนะครับ ง่ายๆนะครับ เป็นบ้านเป็นสี่เหลี่ยมหนึ่ง ยุคนี้นะครับ ร้อยละแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ สมมติห้องนอนนะครับ ตีห้องนอนอย่างนี้ เราตีว่าอันนี้เป็นสี่ส่วนของบ้านแล้วกันนะครับ ให้ดูง่ายๆ ห้องนอนส่วนใหญ่ที่พ่อแม่ชอบนอน ชอบนอนหน้าโซนหน้าบ้าน แล้วลูกนอน แล้วลูกนอนโซนหลังบ้านนะครับ นี่คือ นี่คือปัญหาเลยนะครับ พ่อแม่นะครับ เพราะอะไรครับ พ่อแม่บอกว่า เออ ก็ง่ายดี มีใครมาก็จะได้เห็นนู่นนั่น ใช่ครับ มันง่ายครับ แต่มันผิดฮวงจุ้ย ผิดกฎเกณฑ์ธรรมชาติครับ มันเลยทำให้เกิดปัญหา คนยุคนี้ชอบง่าย ชอบสะดวก แต่นำพาซึ่งมาปัญหาให้กับชีวิตเยอะแยะมากมาย ตำแหน่งสำคัญของบ้าน ตำแหน่งบารมี คือตำแหน่งด้านหลังนะครับ ตำแหน่งด้านหลัง ด้านหลังบ้านคือคนที่ควบคุมอำนาจของ บ้านนั้น เมื่อไหร่ที่ห้องนอนด้านโซนด้านหลังใครเป็นคนนอนคนนั้นจะควบคุมอำนาจ ความคิดการกระทำจะเป็นคนเป็นคนควบคุม ถ้าคุณให้ลูกคุณไปนอนด้านหลังบ้านนะครับแล้วคุณมานอนด้านหน้าบ้านเชื่อเถอะครับลูกไม่ฟังคุณ ลูกไม่เชื่อเชื่อคุณ แทนที่แล้วก็การที่พ่อแม่นอนโซนหน้าบ้านทำให้พ่อแม่เป็นคนใจอ่อน นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องลูกที่ใจอ่อนหรือเรื่องที่ทำงานธุรกิจเหมือนกันชอบโดนเอาเปรียบโดนหลอก นะครับโดนหักหลังบ่อยมาก เพราะว่าการที่ผู้ใหญ่หรือพ่อแม่มานอนโซนหน้าบ้านจะทำให้พ่อแม่กลายเป็นคนที่จิตใจอ่อนไหวง่าย ความคิดนะครับในการตัดสินใจผิดพลาดบ่อย นะครับและเป็นคนที่ นะครับลูกไม่เชื่อฟัง เพราะคุณให้ลูกไปนอนในโซน ที่เป็นเป็น ตัวควบคุมบ้าน นะครับในโซนของบารมีควบคุมอำนาจบารมีของบ้าน หลักการข้อง่ายๆข้อนี้เลยนะครับ การจัดห้องนอนให้ลูกหลาน ให้ลูกนอนโซนด้านหน้าบ้านพ่อแม่ต้องนอนโซนด้านหลังบ้าน นะครับถ้าคุณมีห้องนอนด้านหน้ากับด้านหลังนะครับ ถ้าคุณมีห้องนอนด้านหน้าด้านหลัง นะครับด้านหลังบ้านโซนด้านหลังต้องเป็นห้องนอนของพ่อแม่ ด้านหน้าคือห้องนอนของลูกหลาน กรณีกรณีที่ บ้านนะครับ นะครับ ประตูหน้าประตูหลังนะครับ ห้องนอนอยู่ด้านหลังสองห้องเลย สมมติห้องนอนด้านหลังสองห้อง ห้องที่พ่อแม่ต้องนอนคือห้องโซนฝั่งมังกร ฝั่งนี้คือพ่อแม่คือมังกร ฝั่งนี้คือเสือขาวลูกหลานนะครับ กรณีที่มีห้องนอน โซนด้านหลังทั้งสองห้องนะครับ ลูกอยู่ฝั่ง หันหน้าเข้าลูกอยู่ฝั่งซ้ายมือพ่อแม่อยู่ฝั่งขวามือคือผู้ใหญ่ นะครับ ถ้าบ้านที่ห้องนอน อยู่หน้ากับหลังด้านหลังต้องเป็นพ่อแม่ ด้านหน้าต้องเป็นลูกหลานครับ จัดแค่นี้ก่อนครับ คุณจัดแค่นี้ก่อนเปลี่ยนแปลงแค่นี้ปัญหาลูกไม่เชื่อฟัง นะครับจะดีขึ้น นะครับ ปัญหาลูกดื้อจะดีขึ้น พ่อแม่จะมีอำนาจมากขึ้น พ่อแม่จะมีความคิดการตัดสินใจที่ดีขึ้น กิจการงานธุรกิจที่ทำจะตัดสินใจได้ถูกต้องชัดเจนมากขึ้น นะครับรอบคอบขึ้น นะครับป้องกันคนเอาเปรียบหรือว่าตัดสินใจอะไรพลาด นะครับ ลองไปปรับแก้กันดูนะครับง่ายๆไม่ยุ่งยาก ทำแค่นี้ นะครับปรับห้องนอนการนอนให้ถูกต้อง นะครับ แล้วชีวิตปัญหาลูกดื้อลูกไม่เชื่อฟังพ่อแม่ จะดีขึ้น ระยะยาว ปัญหาลูกดื้อหรือไม่เชื่อฟังนี้จะหายไปลูกจะอยู่ในโอวาท อยู่ในลูกจะอยู่ในเชื่อการ รับฟังของพ่อแม่ และลูกจะติดบ้านมากขึ้นลูกจะติด พ่อแม่มากขึ้นนะครับ เอาไปใช้นะครับ เอาไปทำเอาไปแชร์บอกต่อกันนะครับ ใครมีคนรู้จัก มีเพื่อนมีญาติที่ลูกดื้อ ลูกหลานดื้อไม่เชื่อฟังพ่อแม่ ลองไปสำรวจดูครับร้อยละแปดถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์เป็นแบบนี้ทั้งหมด จัดห้องนอนผิดตำแหน่งนะครับ จัดห้องนอนผิดตำแหน่ง ให้ลูกนอนโซนอำนาจบารมี และเป็นเกือบทุกหลังนะครับ ฝากแชร์ส่งต่อไปให้คนที่เรารู้จัก คนที่เราหวังดี เพื่อเป็นธรรมทานนะครับ เป็นบุญ ฝากทุกคนกดติดตามช่องของอาจารย์ทั้ง TikTok YouTube เพจ Facebook ด้วยนะครับ อาจารย์จะขอขอบพระคุณล่วงหน้า ขอให้ทุกคนโชคดีมีชัยนะครับ พบกับคลิปใหม่ๆ ของช่องอาจารย์ต่อไป วันนี้สวัสดีครับ